กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะวันนี้พี่อยากรู้นะครับว่าระเบิดลูกโป่งมันสามารถ mass kill ได้กี่ตัวนะฮะนี่ประมาณหกคนนะฮะอยู่ในเนี้ยเรามาลองดูโอ้โห อุ้ยได้ตั้งห้าคนเอ้าไม่ตายคนนึงนะฮะโอ้โห โหเมื่อกี้เกือบหมดนะฮะอานุภาพมันก็ถือว่าร้ายกาจอยู่นะสำหรับเจ้าระเบิดลูกโป่งนะฮะ water bomb นั่นเองโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะฮะทดสอบกันอีกที โอ้พี่ก็อยากรู้มานานนะก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ดูนะฮะ โอ้โหมันก็แรงอยู่นะฮะแต่ power มันไม่ถึงหนึ่งร้อยนะสำหรับเจ้าระเบิดลูกโป่งแล้วมันแรงแค่หกสิบกว่าเองนะฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็น่าจะเยอะกว่าเอ้า <laughs> ปืนลั่นนะฮะเอาเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ปืนลั่นโดนหัวตายเฉยเลยโอ้เอาใหม่ฮะ <laughs> โอ้ยิงทำไมเนี่ยอือกำลังจะได้ปลาเลยมันสักครู่เอาใหม่ฮะเอาใหม่ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะฮะระเบิดลูกโป่งนี่มาฮะ water bomb มามันจะจะสามารถ mass kill ได้กี่ตัวนะสูงสุดนะฮะ มาตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดคนนะฮะประมาณนี้ฮะไม่รู้กี่คนนะฮะเออไม่ต้องนับปลาไปนะฮะเรามาลองดูนะฮะ อุ้ยเอ้าคราวนี้ทำไมตายแค่สี่คนวะโอ้โหสงสัยยืนไม่ชิดกันนะฮะโอ้ตายเอ้า <laughs> โดนลูกสองไปนี่ตายหงายเกลี้ยงเลยฮะเอายิง เออโอเค โอ้โหก็ถือว่า มันก็ได้ประมาณ เท่าไหร่วะสี่ห้าตัวนะฮะประมาณนี้นะฮะถ้าเลือดร้อยสามสองก็ไม่น่าจะตายเลยนะฮะสำหรับเจ้า water bomb นะฮะถ้าไม่โดนเต็มๆอ่ะเลือดร้อยสามสองไม่ไม่น่าจะตายนะแต่ก็น่าจะสาหัสอยู่นะฮะ นี่มา เอาใหม่ฮะคราวนี้พี่จะลงมาอยู่ข้างล่างด้วยกันนะฮะมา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 ลุมกันตรงนี้ดูสิฮะมันจะตายกี่คนนะฮะมาพร้อมหรือยังพวกเออมาตรงนี้เยอะเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยโดนระเบิดใช่ปะมามาพร้อมยังโอ้โห เกลี้ยงนะฮะโอ้โหรวมตัวพี่ด้วยก็ประมาณหกคนนะฮะ โอ้สุดยอดจริงๆอ่าก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับการทดสอบครั้งนี้นะหากเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะฮะวันนี้พี่มาคลายสงสัยนะฮะว่าเจ้าระเบิดลูกโป่งนี่มันสามารถทำ ฆ่าได้กี่ตัวนั่นเองฮะอ่าประมาณนี้บ๊ายบายลาก่อนฮะจุ๊บจุ๊บ